ข่าวดี VLA MOON SPA ปากเกร็ด นนทบุรี ต้องการรับสมัคร therapist ด่วน รับจำนวนจำกัด ใครมาถึงก่อนเรารับก่อน มีประกันมือให้วันละ สี่ร้อย บาท รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทขึ้นไป ค่านวดชั่วโมงละ สองร้อย บาท ขอเพียงมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นเพศหญิงอายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี แต่ถ้าเกินต้องแข็งแรง นวดได้ มีประสบการณ์ test มือผ่านทำงานทันที มีใบสพสสิบสี่ นวดได้หลายทรีทเมนต์ แต่หากนวดไม่เป็น เราปรับท่าให้ฟรี คุณสมบัติอื่นๆเพิ่มเติมได้แก่ คุณอยากอยู่ใกล้บ้าน อยู่ปากเกร็ด นนทบุรี ไม่มีหน้า low หน้า high ลูกค้าไฮโซ มีระดับ คุณอยากกินฟรี เรามีอาหารให้ มีข้าวให้ คุณอยากอยู่ฟรี มีห้องพักให้ ไม่เก็บค่าน้ำค่าไฟ คุณอยากได้ทิปมือ ไม่ผ่านเคาน์เตอร์ รับตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเกลียดเจ้าที่ เกลียดผีเฝ้าเคาน์เตอร์ ที่นี่ไม่มีนะครับ เราไม่เลี้ยงไว้ คุณไม่ชอบทำเวร ไม่ชอบพับผ้า ไม่ชอบจัดรองเท้า ไม่ชอบเก็บห้อง ที่นี่มีแม่บ้านทำให้หมด คุณชอบนอนกลางวัน ฝันถึงตัวเลข เรามีห้องพักติดแอร์ นอนรอคิวทางไลน์กลุ่ม คุณชอบที่ทำงานที่อยู่ใกล้เซเว่น ซี เจ โลตัส ตลาดสด กับข้าวถุงละ ยี่สิบ บาท ปั่นจักรยานไปช้อปปิ้งได้ ที่นี่มีจักรยานและมอเตอร์ไซค์ให้ใช้ คุณไม่ชอบไปเรียกลูกค้า ไม่ชอบเชียร์แขก พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ที่นี่จัดให้หมด คุณชอบบอสใจดี เพื่อนร่วมงานใจดี เป็นมิตรและเป็นกันเอง ที่นี่มีให้ ห้องนวดหรูหราระดับสปา ห้า ดาว มีห้องน้ำในตัว หรูหราหมาเห่า ไม่อายลูกค้า เป็นห้องนวดส่วนตัว ไม่นวดปะปนกับลูกค้าท่านอื่น หากสนใจงานดีๆแบบนี้ โทรด่วนเลย ศูนย์ แปด แปด สอง แปด เก้า หก สาม หก สาม มาถึงก่อน เทสมือผ่านก่อน ก็ได้ทำงานก่อน แล้วพบกันนะครับ